ผมป่วยเป็นเส้นเสียงอักเสบ ไม่ถึงกับเรื้อรังนะแต่เป็นระยะแรกๆเพราะว่าไปทำเรื่องเรื่องหนึ่งมาแล้ววันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าหลายๆทีละเรื่อง มาแป๊บเดียวโอเคไหม วันนี้มาแป๊บเดียวเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าแค่ เรื่องเส้นเสียงอักเสบป่วยได้ยังไงแล้วก็ไปประเทศโปโตกนี่วันนี้มีแค่3เรื่องนี้โอเคไหมวันนี้มาสั้นๆเพราะว่ากูไม่สบายโอเคไหม มึงอยากรู้ความจริงอะไรอีกมาไอ้ นะอย่างแรกเลยนะมึงไม่เหมือนกูแม้แต่นิดเดียวแล้วก็มึงก็อยากเป็นกูใช่ไหม อย่างแรกเลยก็คือเลิกเป็นเหมือนกูก่อนถ้ามึงอยากจะเป็นกูอยากจะเป็นนักเดี่ยวอยากจะยืนแพร่มอยากจะทำอะไรเนี่ยอย่างแรกที่มึงต้องทำคือมึงเลิกคิดว่ามึงเหมือนกูได้แล้วแล้วก็ เลิกคิดว่าหน้าตามึงจะโตมาเป็นแบบกูเข้าใจไหมจริงๆกูทำจมูกมา <laughs> จริงๆกูไปทำจมูกมากูไปร้อยไหมกูไปฉีกปากมาสด้ามาด้วยสัตว์เอ้ย กูไปทำฟันให้มันเหลืองด้วยสัตว์เพราะกูจะเป็นอีดงมึงแล้วกูน้ำหนัก110ด้วยโอเคไหม <laughs> แล้วอย่าลืมนะไปด้วยกระปุก เรื่องเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ผมมีโอกาสได้ไป รับงานงานหนึ่งมันเป็น งานคล้ายๆเหมือน เป็นตัวประกอบ ของโฆษณาทดลองตอนไพลอต แต่ว่าเป็นตอนไพลอตแล้วก็เป็นครู acting เป็นเหมือนครูการแสดงแต่ไม่ถึงจะเป็นเหมือน ผู้ช่วยครูการแสดง อธิบายอย่างนี้เลยเป็นผู้ช่วยครูการแสดงในรูปแบบกองโจรคืออารมณ์ประมาณแบบว่า สมมุติว่าเราจะทำ พูดได้ปะ ไม่พ้นหรอก สมมุติว่า เราจะทำซีรีส์วายเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องว่าเธอกับฉัน ตะปุ๊กกระแองอะไรเงี้ยตะปุ๊กกระแองซีรีส์สมมติมันมีชื่อว่าตะปุ๊กกระแองซีรีส์ เวลาเราจะทำเรื่องเดี๋ยวนี้นะในปัจจุบันนะแต่ละปีเนี่ย มันจะมีแต่ละปีมันจะมี เขาเรียกว่าการเติบโตของคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกันอย่างปีที่แล้วเนี่ยละครคุณธรรม ก็กูไม่ได้ไปยุ่งอะไรแต่อย่างปีเนี้ย โจยตะปุ๊ก The Series เนี่ยแม่งมาแน่ ก็จะมีพวกค่ายรุ่นพี่ของพวกพี่กูเนี่ยเขาก็ไปโจยตะปุ๊กทำซีรีส์โจยตะปุ๊ก The Movie แล้วทีนี้ผมอะ ตอนที่ ผมเคยเล่าให้ฟังหรือยังว่าผมเคยเป็นนักเรียนการแสดงมาก่อน
ไม่มีอะไร เสน่ห์มากครับ
ผมเคยเรียนการแสดงสมัยตั้งแต่ผมอายุ16เลย16 17เลยผมเคยเรียนการแสดงมาก่อนแล้วผมก็เคยอบรมมันก็มีพื้นแล้วเราก็ไปอยู่นั้นมาแล้วเหมือนกับเรามีพื้นเราเคยแสดงได้ เขาก็เรียกผมเนี่ยไปเป็นคล้ายๆเหมือนผู้ช่วย เทรนนิ่งอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนที่เขาจะถ่ายตอนที่เขาจะแสดงเขาจะถ่าย pilot ของโจยตะปุ๊ก The Series มันจะเป็นตอน pilot ก่อนแล้วไปเสนอตามช่อง YouTube ต่างๆที่เป็นค่ายซีรีส์วาย แล้วค่อยซื้อไปฉาย ซึ่งพล็อตแม่งก็จะไม่มีอะไรมากก็คือแค่ มึง คนหนึ่งที่แมนๆหน่อยกับอีกคนหนึ่งที่หวานๆหน่อยเดินชนกัน แล้วก็เฮ้ย เป็นอะไรวะ แล้วก็ถ่ายเป็นจะเป็น pilot มันจะมีถ่าย2แบบครับถ่าย pilot ก็คือถ่ายตอนแรกเต็มตอนกับอย่างที่2ถ่าย teaser ถ่าย teaser เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนถ่าย pilot แต่มันจะถ่าย3ตอน ซึ่งมันจะใช้งบประมาณมากกว่าเพราะมันต้องเปลี่ยนโลเปลี่ยนฉาก ส่วนใหญ่ที่เขาจะทำกันเนี่ยคือถ่ายตอนแรกเต็มตอนแต่ full option เหมือนเรื่องกินก่อน The Series กินก่อน The Series นี่ก็คือถ่าย pilot เหมือนกันถ่ายในบับผับบาร์ถ่ายในบาร์แล้วก็แบบเอ้ยมาเฟียเฮ้ย มึงจะเข้ากลุ่มกูมึงจะต้องโจยตะปูก่อนอะไรเงี้ยกินก่อน The Series ก็ประมาณนั้นเลย นี่ก็เหมือนกัน แรงบันดาลใจจากกินก่อน ซีรีส์เหมือนกัน ตะปุกซีรีส์เนี่ยพล็อตจะประมาณแบบว่าก็จะพล็อตจะมหาลัยจะกินง่ายจะเป็นเรื่องของ สมมุติว่ามันชื่อ ตะปุก The Series ตอน พิลม V1 นะครับก็จะเป็นเรื่องของหนุ่มคนหนึ่งที่มาจาก อ้าวไอ้เหี้ย พี่รม ตอนที่หนึ่งชื่อพี่ลมโอเคโอเคโอเค มันมีหลายมอเนาะไอ้เหี้ย เออนะมันมีหลายมันมี3มอเนี่ยเลย เออ หมายง่ายเราจะโอ้ยหาง่ายมากที่นักแสดงเนี่ยหาง่ายมากก็คือเพราะว่าด้วยมหาลัยแถวๆนั้นนะแถวๆพี่ลมเนี่ยมันก็จะมีพวกแต่ละคนเนี่ย คือถ้ากูพูดตรงๆถ้าพูดตรงๆไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะซวยจะเรียกว่ามันจะเป็นแหล่งรวบรวมคนเดิน act และให้ใครสักคนมาเป็นแมวมองดึงโอ้แต่ละคนพร้อมจะ act ทั้งนั้น ตอนแรกกูสงสัยว่าพวกมึง act ทำไมวะอ๋อเพิ่งรู้ว่า เผื่อแมวมองจะมาจับเหมือนคนที่จะไปเดินสยามแล้ว feel น่าจะเหมือนคนจะมาจับมาเป็นนักแสดงเหมือนกัน ก็เราก็ไปหาประกาศ casting หรือไม่ต้องประกาศก็เจอเนี่ยหนุ่มคนนึง act แล้วก็จับมา2คน สมมุติว่ามันจะมีตัว main คนนึงอยู่ตัว main คนนี้ ผมจะตั้งชื่อยังไงว่า ให้มันไม่ร้อนตัว เอ้ยจูไดจูไดใช่ผู้ชายชื่อจูไดสัตว์เอ้ย ริวจูไดอะ สมมติผู้ชายคนหนึ่งชื่อจูได เขาเนี่ยมาในสถานะของนักแสดงที่เพิ่งแบบเป็นนักแสดงมือใหม่เลยไม่เคยแสดงเลย ชื่อริวจูไดส่วนอีกคนหนึ่ง <coughs> ก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งก็ไม่ช่างมันริวจูไดเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่อายุประมาณ18 ปี วัยแบบน่ารักเลยหน้าตาเกิดมาใช้ได้ผมก็ทำผมสไตล์แบบอุนเธอครับอุนเธอขาอะไรเงี้ยน่ารักตามสไตล์แล้วก็ พกพอร์ตดูบุหรี่ไฟฟ้าทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วเกิดเขาไอ้จอยตะปุ๊ก The Series ตอนพี่รมเนี่ยเขาอยากจะมาทำ pilot ก็สนใจตัวเองอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วก็มาเริ่มแต่ตัวเองยังไม่มีพื้นฐานการแสดงจะทำไงเปิด YouTube ก็จะไม่เข้าใจจะจ้างครูสอนการแสดงชั่วโมงละหมื่นมึงจะมีตังจ่ายไหมแต่ pilot เผอิญโลกมันกลมนะกูเนี่ยแหละ กลุ่มพวกรุ่นพี่เนี่ยมันก็แบบว่าเฮ้ยซันนี่มึงรับงานป่ะอ๋อรับให้ทำอะไร ให้ไปเป็นนั่นแหละไปช่วยผมก็ไปคุมหน้างานไปคอยบอกว่าไอ้น้องแม่งยังเล่นไม่ดีพอแล้วเราก็จะต้องสอนน้องเบื้องต้น เราก็ไปบอกผมก็บอกว่าวิธีการเล่นนะครับน้องอย่างแรกเลยนะ อย่างแรกเลยคือเราต้องคุยรู้เรื่องก่อนมาถึงถ้ามันจะแสดงเนี่ยมันจะติดอย่างหนึ่งเลยคือมึงจะต้องรู้สึกว่าโลกใบนี้มันไม่มีกล้อง ทำไงก็ได้ให้รู้สึกว่าไม่มีกล้องมึงไปทำอะไรมาก็ได้เลยถ้าเป็นคนเก่งๆเขาก็จะต้องไปดูดไปดื่มไปกินไปเมาอะไรก็ได้มึงต้องทำยังไงก็ได้ให้โลกนี้ไม่มีกล้องเพราะว่าเวลามึงถ่ายภาพยนตร์หรือมึงถ่ายการแสดงเนี่ยสิ่งแรกที่มึงจะต้องประสาทแดกก็คือบท เพราะเวลามึงถ่ายมึงต้องจำบทให้ได้ไง แล้วปกติเวลาถ่ายเบื้องต้นเนี่ยที่เวลาคุณเห็นไหมเวลาเขาถ่ายกันเนี่ยเขาจะถ่ายพูดไม่ถึง4ประโยคแล้วก็ตัดกล้องเพราะอะไรเพราะนักแสดงหน้าใหม่แม่งพูดไม่ได้แม่งพูดไม่รู้เรื่อง เป็นกันหมด ผมก็เลยสมมุติว่าบทเนี่ยมันจะมาสมมติมีบทประมาณแบบว่าสวัสดีครับ เราชื่อริวจูได คุณไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนกันเหรอเนี่ยจริงๆมันบทแม่งแค่เนี้ยแต่บางเรื่องแม่งถ่ายกันเป็นชั่วโมงเลยนะเพราะว่าแม่งนักแสดงแม่งเขินจำบทไม่ได้พูดไทยไม่ชัด ขาตายปากตายอะไรเงี้ย ซึ่งเราจะใช้แก้ปัญหาโดยการเราจะให้พูดว่าสวัสดีครับผมชื่อริวจูไดแล้วก็คัด ตัดมุมกล้องนึงมาทำอะไรอยู่เหรออะไรเงี้ยนี่คือแค่นี้ ผมก็ไปซ้อมกับเขา แล้ว นักแสดงมันขาดมันจะต้องมีฉากแอคชั่นฉากแอคชั่นประมาณว่า กูไม่เข้าใจเหมือนกันมึงคิดอะไรอยู่ เป็นเรื่องของริวจูได เดินอยู่ในย่านภิรมย์ และกำลังจะไปกินเหล้าแล้วจะไปกดตังค์ระหว่างกดตังค์เจอจิโก เจอจิโกมาถ่ายตังค์โอ้พอดแม่งโคตรเหี้ยเลยแล้วจิโกคนเนี้ยจะต้องเป็นหนุ่มแบบ หนุ่มที่จะได้มีโอกาสไปเป็น ในอนาคต เขาเลยใส่บทกู ให้กูเนี่ยเป็นจิโก มาหาเรื่องริวจูได เพื่อถ้าตอนเนี้ยมันขายได้ซีรีส์มันผ่าน กูจะมีโอกาสไปโผล่ต่อประมาณกลางซีซั่น โดยจะเป็นคนที่ริวจูได คือ spoil กู spoil เลย เรื่องแต่งพล็อตประมาณแบบว่าผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบผู้ชายด้วยกันก่อนตอนนี้ไม่ชอบผู้ชายเป็นผู้ชายคนหนึ่งชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่มหาลัยแล้วเธอเนี่ยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนและเธอชอบกินเหล้าแล้วเราก็ไปตามจีบเขาพอตามจีบไปสักพักก็เจอจิโกมาตามล่ามาเจอจิโกถ่ายตังระหว่างเจอจิโกถ่ายตังก็เจอพระเอกขี่มอไซค์มาเซเว่น แล้วมาเห็นจิโกก็เลยมาพูดว่าเอ้ยมึงจะเอาหรือเปล่าจิโกคนนั้นก็ต่อยผู้ชายคนนั้นพอต่อยเสร็จปุ๊บผู้ชายคนนั้นที่เป็นพระเอกล้ม ไอ้ริวจูไดก็ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยพอตะโกนช่วยด้วยเสร็จปุ๊บก็บอกไอ้พระเอกว่าแบบพาพระเอกไปซับป่าแล้วบอกขอบคุณนะที่ใจกล้าหาญไม่เป็นไร แล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็บอกว่าที่เรามาอยู่ตรงเนี้ยเราจะมาจีบผู้หญิงคนนึงไอคนที่เป็นพระเอกก็จะว่าเดี๋ยวเราสอนการจีบนะเราต้องเริ่มจากการ ทำนู่นทำนี่ก่อนระหว่างจีบผู้หญิงไปเรื่อยๆจีบผู้หญิงไปเรื่อยๆ ผู้หญิงก็ไปมีแฟนหลายคนผู้หญิงคนนี้แม่งคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะคือผู้หญิงคนนี้ก็คือที่ชอบอยู่เนี่ยคือมันจะเป็นแบบซีรีส์แบบ4ปีในตอนเดียวก็คือแบบว่าไอ้4ปีในซีซั่นเดียวคือความรัก4ปีเป็น coming of age ก็คือเป็นผู้หญิง อยู่คบตั้งแต่ปี1ตามจีบในร้านเหล้าปี2เริ่มทำงานปี3เป็นพี่ลีดระหว่างนี้ก็จะมาคบกับจิโกก็ต้องไปถามจิโกว่า เขาแอบตามแล้วก็ต้องทำแบบว่าไปหาจิโกว่าพี่ทำไมพี่ได้จีบเธออะไรเงี้ยแบบว่าอยากทำจีบสาวก็ต้องไปอยู่กับจิโกจิโกจะสอนการเป็นแมนการเป็นแมนแมนอะไรเงี้ยระหว่างนั้นก็จะมีการแอบชอบมันก็จะมีเรือหลายคู่จากนั้นพอมาปี4ทำทีสิทธิ์ ผู้หญิงคนนี้ไปรักอาจารย์ไอ้เฮียนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยก็ชื่ออยากจะเป็นอาจารย์เพื่อให้เธอชอบ เรียนแบบทุกอย่างก็จะมี4คน4สไตล์ก็จะมี หนุ่มขี่เวฟหนุ่มขี่เวฟไปเซเว่นจิโก อาจารย์ นักร้อง มันก็จะมี4พล็อต แล้วพระเอกไม่รู้จะเลือกใครริวจูไดไม่รู้จะเลือกใครนี่คือพล็อตที่ขายไว้อย่างแรก กูเนี่ยจะไปเป็นแบบจิโก <laughs> ไอ้บอจิโกเนี่ยมันต้องดูดบุหรี่ กูไม่ขัดอะไรเขาอยู่แล้ว กูรอกูเข้าใจได้ คือกูให้กูเดาว่ามือเขียนบทอะ แม่งน่าจะอยู่ในห้อง แม่งน่าจะอยู่ในห้องแห่ง VR Chat มั้งไอ้เหี้ย ในมุมมองของคุณจิโกคือยังไงจิโกก็คือคนที่ห่ำๆหน่อย ดูทะมึนทะมึน แล้วก็นิสัยไม่ค่อยดีแต่สิ่งที่เขาทำก็คือจิโกเสยผม เสยผมเสยผม ไว้เข่า ไว้เข่าไว้หนวด ดูดบุหรี่ตัวหนึ่ง แล้วก็เดินยักไหล่ นี่คือจิโกและจิโกจะต้องหน้าใส กูก็ต้องมาเป็นจิโก แล้วบทแทนที่จะเป็นแบบว่า บทก็คือ บทจิโกถ้ามันจะทั่วไปก็คือแค่เฮ้ย ตังมาดิ ขอตังหน่อยยืมหน่อยแต่นี่ไม่ใช่ต้องให้เรียกเฮ้ยนาย เฮ้ยนาย เราต่อคิวต่อได้ปะ โอ้เงินในบัญชีเยอะดีนี่ ขอได้ปะนี่คือบทประมาณนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ริวจูไดจะต้องตอบกลับประมาณว่า ฉันคงให้นายไม่ได้หรอกเพราะถ้าฉันให้นายฉันก็คงไม่มีเงินกินทั้งอาทิตย์ บทต่อไปที่จะต้องต่อบทนั่นก็คือบทประมาณว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกพี่เลี้ยงจากเงินพวกแกนั่นแหละฮ่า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 บทแค่นี้นี่คือบท สิ่งที่เป็นปัญหาคือ บุหรี่ กองมันกองโจร มันไม่มีบุหรี่ prop ให้ จะมีบุหรี่ prop แต่กองมันเป็นกองโจรกองโจรหมายความว่าแม่มีกล้อง2ตัว Sony A7 ตัวหนึ่งแล้วก็เอากล้อง iPhone ตัวหนึ่ง ไมค์บูมไม่มีเฮียใช้ Saramonic แปะข้างหลังไว้ไอ้เฮียแล้วก็คือมีกล้องรับแคบตัวหนึ่งแล้วก็มีกล้อง A7 ตัวหนึ่งแล้วก็มีกล้อง iPhone มันมี3ตัวใช่นั่น3ตัวแล้วก็มีไมค์ติดหน้ากล้องสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม่งไม่มีเฮียอะไรเลยไม่มีสวัสด์ไม่มีอะไรนั้นมีบุหรี่จริงแล้วกูต้องดูดบุหรี่จริง แล้วตอนถ่าย บทแม่งมีเสริม อยากให้กูดูมีเสน่ห์กว่านี้กูก็เลยถามว่าให้กูทำยังไงให้กูถอดเสื้อถ่ายเลยไหมอยู่ดีมาต่อบทให้ผมดูดบุหรี่พ่นใส่หน้านักแสดง ให้พ่นใส่หน้าริวจูได <laughs> มา <laughs> แล้วคือกูไม่ได้ดูดบุหรี่มานานสิ่งที่เกิดขึ้นคือในกองถ่ายอ่ะคนที่เป็นตากล้องอ่ะแม่งเป็นแบบตากล้องแบบผ่านโลกมาเยอะเจนสนามอ่ะตากล้องแบบเป็นผู้ช่วยตากล้องอายุประมาณแบบ30อะไรเงี้ยส่งนักเลงหน่อยแล้วบอก น้องๆแล้วคือ ปกติแล้วอ่ะเวลากองถ่ายคือผมอยู่กองถ่ายเนี่ยผมจะให้ลำดับความสำคัญมากเพราะว่า ผู้กำกับใหญ่สุดถ้าผู้กำกับสั่งให้มึงคุกเข่ามึงก็ต้องคุกเข่าถ้าผู้กำกับสั่งให้มึงหัวทิ่มดินมึงก็ต้องทำ ผู้กำกับใหญ่มากโปรดิวเซอร์จะใหญ่กว่าผู้กำกับแต่โปรดิวเซอร์ไม่มีสิทธิ์มาเดินแบบว่าให้น้องเอาหัวทิ่มดินไม่ โปรดิวเซอร์ต้องสั่งผู้กำกับผู้กำกับถึงจะสั่งแล้วมึงก็ต้องทำ แล้วคนเขียนบทก็ต้องไปบอกผู้กำกับแล้วมาสั่งให้ทำและสิ่งที่เกิดขึ้นคือกองมันเป็นกองโจรสิ่งที่เกิดขึ้นพอถ่ายเฮ้ยใส่นี่หน่อยใส่นี่หน่อยแล้วกูก็แบบไม่ฟังแต่ผู้กำกับบอกว่าทำกูก็ต้องทำและสิ่งที่เกิดขึ้นผู้กำกับแม่งบอกว่าน้อง เวลาดูดบุหรี่อ่ะ หืดหืดหน่อยหืด <laughs> หืด ให้กูหืดยังไงให้กูยังไงให้กูแบบ กูก็ถามว่าดูดบุหรี่ไงปกติเวลาไหนน้องดูดบุหรี่พี่หน่อยกูก็ดูดกูก็ดูด แล้วกูก็หายใจขึ้น แล้วก็ โอ้ไม่น้อง ไม่มีใครดูดบุหรี่ทำงานน้อง บี้ปากหน่อยเบ้ปากสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้อง เงินในบัญชีเยอะดีนี่ ขอยืมหน่อยได้ปะ แค่เนี้ย ซองหนึ่งอะ <laughs> อยู่ตรงนี้อยู่ซองหนึ่งอะ <laughs> และสิ่งที่เกิดขึ้นคือนักแสดงแม่งก็แบบ ต้องรับอะ <laughs> แล้วมึงรู้ไหมว่ากูไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามึงผ่านโลกภาษาและพอถ่ายจริงๆนะโอ้โหควันแม่งแย่ไปหมดแม่งติด เหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งวุ่นวายมาก เรียบร้อยกว่าจะผ่านมันไม่ได้ถ่ายแม่งตั้งแต่ ถ่ายมาตั้งแต่ 2 ทุ่ม ตี 3กว่าจะเสร็จ <laughs> ไกลตรงเนี้ย นี่คือพล็อตแล้วก็มีถ่ายเสริมด้วยมีถ่ายเสริมแบบว่าสอนให้ bad boy เราจะต้องสอนให้ไอ้หนุ่มคนเนี้ย bad boy ให้ได้แล้วจะทำยังไงให้หนุ่มคนนี้ bad boy ปกติทั่วไปถ้าอยากจะ bad boy แล้วจะต้องแบบว่า ไม่สนโลกขี้เกียจหน่อย bad bad ก็คือแบบทรงแบบ ไม่สนโลกขี้เกียจหน่อย fucked up ไม่ต้องตั้งใจเรียนนี่คือ bad bad แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสอนในเนี่ยดูดบุหรี่ แล้วคิดสภาพไม่สอนแบบอารมณ์ไม่ถ่ายแบบ เชื่อไหมแล้วคืองี้ทำไมรู้ไหมทำไมถึงสอนดูดบุหรี่ใช่ไหมเพราะว่า เขาจะสร้างกิมมิคว่า ริวจูไดเนี่ย ชอบกูคือติดฮืดบุหรี่แล้วพ่นควันออกมาเพราะชอบกูกูสอนก็คือจะต้องถ่าย close up กูดูดบุหรี่แล้วฮืด เพื่อให้สร้างความจดจำเราจะถ่ายไป trailer แบบว่าเนี่ย ที่เราถึงแม้เราจะเร็วอ่ะแต่เราก็เร็วเพราะพี่เขานะ คิดถึงพี่เขาจังแล้วก็จะเป็นภาพ flashback แบบกูแบบฮืดแล้วคือแบบมันจะมีช่วง moment มันจะเป็นหนัง coming of age ไง4 ปี1 season จะมี4 ปีปี1 2 3 4ใช่ไหมมันจะมีช่วงที่แบบว่าอยู่แล้วก็จะเป็นแบบคิดถึงกูอะไรเงี้ยแล้วคือแม่งถ่ายทิ้งไว้ process นั้นนะหมดบุหรี่ไป2 ซองเนี่ยหมดบุหรี่ไป2 ซองอยู่ประมาณ2 วันอ่ะบุหรี่2 ซองอ่ะ เชี่ยกลับบ้านมาอ้วกเลย <laughs> แล้ว บทต่อไปที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะมี พอมันไปถ่ายอ่ะมันก็จะมีแต่พวก นักแสดงอาสาใช่ไหมนัก แบบว่ามันจะเป็นแต่ละคนไม่มีประสบการณ์อะไรเลยก็เป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี่กลุ่มนั่น แล้วมันดันไปเจอเพื่อนของนางเอกไอคนที่ชื่อริวจูไดเนี่ยเป็นเพื่อนนางเอก ก็เลยไปคุยกันไปนอกรอบ นอกรอบกันอยู่ประมาณ 2-3 วันนะนอกรอบกันอยู่ประมาณ 2-3 วัน คุยไปแล้วก็กลับมาถามกูว่าพี่ครับเราคือเธอเป็นผู้หญิงทรงแบดกูก็เลยถามว่าเขาทรงแบดตรงไหน เขา เล่าเรื่องเซ็กกับผมเขาเรื่องขนาดจูให้ผมฟังผมก็เลยบอกเอ้า ทั่วไปผู้หญิงก็เล่าขนาดจูไปเขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิง bad bad เฮ้ย มันยังไงวะ มันยังไงวะบุหรี่ bad bad มันยังไงคือผู้หญิงคนเนี้ยเขาบอกว่าตัวเองเป็นคน bad bad ไม่มีผู้ชายเข้ามาเป็นแฟนสักคนเพราะว่าตัวเองเป็นคน bad เขาพูดอย่างนี้เหรอนี่มึงนิยายปะเนี่ยไม่ครับพี่ก็คือ เขาเป็นผู้หญิงอายุประมาณ20ต้นๆครับพี่แล้วเขาก็ แบบครอบครัวแตกแยก แล้วไงต่อไอ้ครอบครัวแตกแยกแล้วไงต่อเขาก็เลยต้องมาอยู่บ้านคนเดียวแล้วเขาก็ต้องหารายได้คนเดียว อ๋อ แล้วมัน bad ตรงไหนอะแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่าเทผู้ชายบ่อยเขาบอกตัวเองเป็นคน bad มาก ผมก็เลยบอกเขาไปว่าอ๋อผู้หญิงก็พูดอย่างนี้เขาต้องการแค่สร้าง เกราะป้องกันในตัวเอง เขาอาจไม่ได้ bad อะไรหรอกเขาต้องแค่สร้างเกราะป้องกันกันคนมาทำร้ายใส่เขาก็เลยสร้างเกราะป้องกันแล้วก็เดินอธิบายด้วยความเป็นเรื่องที่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็ตอบประมาณแบบว่าครับแล้วผมต้องทำไงต่อผมก็เลยบอกอ่ะงั้นมึงก็บอกตัวเอง bad เหมือนกันสิบอกตัวเอง bad แล้ว ผมต้องทำยังไงพี่ จำที่ครูสอนได้ไหมในกองถ่ายได้ครับพี่จำได้บทแบดโอเคตามนั้น ต่อไป ประมาณ สัปดาห์ต่อมาก่อนจะสัปดาห์เดียวประมาณ3 วัน 2 วันประมาณวัน2 2 วัน ประมาณ2 วันมันนัดผมไปกินเหล้าผมก็ไปกินเหล้าด้วย เจอกันไงเจอกัน รอบนี้แม่งออกแม่งมาแบบ มาอย่างเงี้ยนะออกมานี่คือแม่งอีโมมาเลยอะแม่งอีโมมาเลยอะ โอ้ย เชียเท่ว่ะเฮียแม่งเท่ว่ะแม่งดูดมาเลยดูดลีมาเลยดูดมาลีมาเลย สวัสดีครับพี่เอ้ยว่าไง ริวจูได ครับพี่ ไม่เจอนาน2 วันเองน้อง พี่ว่าไหมครับเฮ้ยกูแบบจากเด็กใสๆอะทำไมมันเปลี่ยนไปเลยวะ2 วันมึงไปทำอะไรวะริวจูได ริวจูไดกูโดนอะไรวะเฮีย กูนึกว่าแม่งคงแบบอินในบทมั้งหรือไม่ก็แบบงานแคสผ่านหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย ก็นั่งคุยกินเหล้าก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากก็กินเหล้าสักพักหนึ่ง ประมาณสัก5 ทุ่มอ่ะเริ่มเมาได้ที่แล้ว กูก็เริ่มถามว่าทำไมริวจูไดมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ คือผมจะบอกพี่ว่าสาวที่ผมเจอ ผม ได้เธอแล้ว เอ้ยผมก็ดีใจด้วยดีใจด้วยก็ดีนี่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> พี่รู้ไหมว่าผมอะ ได้เธอ มันเป็นครั้งแรกของผม แล้วไงต่อ ครั้งแรกของผมอะ ผมเชื่อพี่ละ คือผมเคยดูงานพี่นะ เขาบอกว่าครั้งแรกมันจะแย่เสมอ ของผมก็แย่ อ้าวไม่เป็นไรก็แย่ แย่ก็ไม่เป็นไรดิแย่ก็ดีแย่ก็โอเคไม่เป็นไรแต่ก็ไปได้สวยใช่ไหม แม่ไม่พูดสักทีอ่ะผมก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวมึงสรุปกูเลยไหมมึงบอกกูตรงเลยว่า มึงเจออะไร คือ เขาชอบผมพี่เขาชอบผมมากเลยก็ดีเขาชอบมึงก็เป็นเรื่องดี แต่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆไปหน่อยทำไมอ่ะเขาเป็นกระเทยอ่ะหรือยังไงกูจะได้เข้าใจได้ เขาไม่ได้เป็นกระเทยพี่ แต่เขาเปิดแอคล็อก เอ้า ก็ไม่ต้องคิดมากสไตล์เขาก็ต้องหาเงินทั่วไปแอคล็อกทั่วไป เขาไม่ได้คิดว่าผมเป็นแฟนเขาอะดิพี่ ทำไมอะ เขาบอกว่า เขา มีอะไรกับผมแล้วเขาก็คิดว่าผมเป็นแค่คนทำคอนเทนต์ด้วย โอ้โห ในใจตอนแรกก็รู้สึกว่าเอ้ย อิจฉาว่ะเฮ้ย เอ้ย มึงคุณเป็นเรื่องที่ดีนะเพื่อนอะไรเงี้ย เขาทำไมเขาถอดมาพี่เขามีรอยสักแมงมุมอยู่ที่ท้อง แต่ง แบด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 บอย เฮีย ตายห่าเลย เราต่อให้จบนะครับผมจะรีบจบเรื่องนี้ให้ไวที่สุดนะครับผมก็เลยถามว่าแล้วมันเป็นยังไงวะคือ เขาไม่ได้ชอบผมแบบเป็นแฟนเว้ยคือเขาทำอย่างเงี้ยก็คือเขาหาเหยื่อมาถ่ายคลิปทำแอคล็อก แล้วเขาก็แล้วทำไมเพราะว่าถ้าเราจะได้เขาต้องการแบบเขาต้องการ flirt แบบเขาต้องการอารมณ์อะไรเงี้ยมันจะได้มีอารมณ์ร่วมเพราะว่า เขาบอกว่าเขารู้สึกดีเขาเปรียบเสมือนแมงมุมที่กำลังกินเหยื่อ เอ้าก็ไม่เป็นไรนี่ก็ดีมึงก็เอาเขาเป็นแฟนไปเลยดิแต่ว่า ผมมันแบดบอยอ่ะ โอ้โหมึงหนักอะเนี่ยเฮียมึงก็แค่ล่อกับคนทำแอคล็อกแล้วมันเป็นแบดบอยตัวไหนไม่ใช่พี่เขาบอกว่า ผมอ่ะยังแบดบอยไม่พอ อ๋อ แล้วยังไงก็คือเขาทิ้งมึงเหรอเปล่าพี่คือเขาบอกว่าผมอ่ะ ยังแบดบอยไม่พอเลยยังไม่ได้สิทธิ์ private แล้ว ประมาณ 10-20 นาทีอะพี่ มีเสียงเคาะประตูแบบไม่ใช่เคาะประตูไปเปิดประตูออกมายังไงเป็นผู้ชาย 2-3 คนเดินมา แล้ว เขาเรียงตำรับความแบดพี่ ใครแบดสุดได้ใส่ก่อน <laughs> ผมต้องดูแบบเขาจาก เขาก็เขย่าจากแล้วผมต้องยืนดูอ่ะเพราะผมแบดน้อยสุดพี่ <laughs> ไอ้เหี้ยกูก็ว่ามาอีโมมาเลยแล้วคือ กว่าจะถึงคิวผมอะพี่ <laughs> แมงมุม แมงมุมมันกินเหยื่อ แล้วทำไมเขาแดกผู้ชายไม่พี่แล้วกับผมจะได้เสียบเข้าอ่ะ ผมว่าแบบ แล้วก็กวักมือผมมาแล้วที่แย่ที่สุดก็คือผมก็ต้องทำให้มันอารมณ์มันขึ้นอ่ะพอผมทำใช่ไหมมันก็มีผู้ชายสองคนถ่ายคลิปแบบมุมเสยลงอ่ะ มุมเสยแล้วผมก็เอาวะ กูแบดน้อยสุดกูเป็นแบดรุ่นน้องแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรแล้วคือระหว่างทำอยู่มันมีแบดรุ่นพี่คนนึงอ่ะที่แบบคงมีอารมณ์กับการเห็นคือเป็นคงเป็นประเภทเซ็กที่แบบว่าชอบคนมีเพศสัมพันธ์และดูระยะขับผลมาแล้วหูมันแข็งอ่ะพี่แกหมูแข็งปาดหูผม แล้ว <laughs> ผมแบบ ผมไม่เคยทำมาก่อนอ่ะแล้วคือผมไม่รู้อ่ะเนี่ยผมก็รู้แค่ท่าเนี่ยแล้วสิ่งที่เกิดคือเขาก็ยืนคนเนี่ยแม่งอยู่ใกล้ๆอ่ะมาแม่งจูแม่งมาคัดดิกหูมีผม <laughs> ผมมันแบดน้อยสุดอ่ะพี่ <laughs> กูว่าแม่งมาเป็นพังเลย <laughs> อ๋อ โคตรเหี้ยเลยคิดผมแบบ <laughs> แมงมุม <laughs> แล้วมีการบอกว่าถ้าผมแบดมากสุดผมจะได้เปิดก่อน ผมแบดพออย่างพี่ <laughs> ไอ้เหี้ย คนอย่างนี้แม่งก็มีด้วยเหี้ย ดูดบุหรี่เป็นเพื่อนแม่งเลย <laughs> เครียดอ่ะผมดูดบุหรี่เป็นซองเลยอ่ะวันนั้นอ่ะคืนนั้นอ่ะไอ้เหี้ยผมดูดบุหรี่เป็นซองกลับบ้านมาอ้วกเลยอ่ะ ฟังแม่งแล้วคือไงคือ ผมก็เลยผมไม่รู้ว่าแบดที่แท้จริงมันเป็นยังไงผมก็เลย ตอนนั้นแล้วมันวันต่อมามันก็มีอีกผมก็อยากอีกไงแล้วทีนี้เขาพูดว่านางก็พูดเหมือนเดิมเรียงลำดับความแบด แล้วมึงทำไงผมไม่รู้ทำยังไงจะให้ผมสักผมก็ไม่กล้าพี่เรียงลำดับความแบดก็เริ่มนัวเขาก็จะให้คนที่แบดสุดได้นัวก่อนคือแบบว่า ก็คือแบบนั่งดูทีวีก็จะเป็นห้องเงี้ยแล้วมันก็จะมีโซฟาแล้วก็มีคนดูทีวีเล่นเพลย์แล้วแต่ละคนใส่กางเกงในตัวเดียว4คนเงี้ยแล้วมาถึงนางก็บอกว่าคน bad สุดเริ่มก่อนไอ้คนที่ bad สุดก็ เขาก็ดูดบุหรี่แล้วก็แบบว่า พ่นเป็นวงกลมอ่ะ แล้วมันก็รู้สึกว่าเออเหี้ย ชิ้นในคนนี้จะ bad สุดน่าจะเดี๋ยวนะมึงวัดความ bad จากการดูดบุหรี่เป็นวงกลมเหรอ ใช่พี่ แล้วไงผมก็เปิด YouTube เลยวิธีการพ่นบุหรี่ให้เป็นวงกลม แล้วยังไงเขาทำอะไรเขาคือคนที่เป็น bad สุดอ่ะ ก็ได้นัวก่อนก็คือนัวพี่ก็ใจเซ็กแบบนัวก่อนไหมก็คือแบบมาถึงก็นัวแบบเขาก็จะเริ่มเล้าลมแบบถอดเสื้อผ้าช้าๆก็จะมีการจับมีบิ้วอ่ะส่วนคนที่เหลือก็คือแบบว่ามันก็พูดเอ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยมึงต่อเลยเดี๋ยวกูค่อยต่อมึงถ่ายนะรอบเนี้ยมึงถ่ายนะเดี๋ยวกูต่ออะไรเงี้ยมึงใส่หน้ากากด้วยเดี๋ยวหน้าหลุด แตงมึงใส่หน้ากากด้วยเดี๋ยวหน้าหลุดไอ้สัสเอ้ยฟิลเตอร์ดิวะกูก็ใช้ฟิลเตอร์ทั่วไปเอ้ยมึงชื่ออะไรอ่ะ ริวจูไดริวจูไดมึงถ่ายแล้วกันเราเนี่ยมึงถ่ายแล้วกันแล้วเดี๋ยวเพราะว่าเด็กใหม่ให้เด็กใหม่มันถ่ายกัน bad น้อยสุด bad น้อยสุด เดี๋ยวมึงกดฟิลเตอร์หน้ากากนะมึงใส่หน้ากากหน้าผู้หญิงด้วยนะรอบเนี้ยไอ้เหี้ยเพราะว่าครั้งที่แล้วแม่งถ่ายขึ้นคอไปหน่อยแล้วครั้งที่แล้วแม่งถ่ายขึ้นคอไปหน่อยให้ signature มันอยู่ที่พุงที่มันมีแมงมุม อ๋อครับนั่นแหละนั่นแหละอ่ะ เริ่มเลยเริ่มเลยเอ้าแล้ว ยังไม่มีอารมณ์สักทีอะ แล้วผมก็แบบอยาก bad ไงระหว่างถ่ายอยู่ผมก็เห็นเขาเริ่มโดนไงผมก็เป็นเด็กคนสุดท้องแล้วคือระหว่างที่เขานี่กันอยู่อะนางอะก็หันมาแล้วก็เอานิ้วมากึงไข่ผมอะแล้วผมก็แบบ เฮียหรือว่านี่คือทางที่ผมเราชอบวะเราก็มีอารมณ์เราก็อยากจะแบบ คือมันต่อคิวกันอะแล้วผมอยากใส่แล้วอะอยากได้ระดับความ bad ผมไม่รู้ทำยังไงอะดูดบุหรี่แม่ง พ่น <laughs> พ่น แล้วนางไออะนางไอพ่นพ่นพ่นแล้วผมก็ดูดแล้ว ขี้บุหรี่ตกใส่ตัวเธอนะสะดุ้งเลยพี่ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วเสียบอยู่กระดุ้งโยงแล้วไอ้คนที่โดนเยอะแม่งก็แบบจู่เบี้ยวแล้วก็สุดไอ้เหี้ยแล้ววะเหี้ยวงแตกเลยพี่
เพลงมึงเปิดอยู่ในคลับคลับคลับไล่ให้มึงไปกลับกลับเย็ดเมียมึงอะตับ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 หูดับหูดับหูดับกูนั่งคอเอียงคอเบี้ยวไร
นางเงือกน้อยมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังมีทุกชั้นเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับทุกชั้นเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับทุกชั้นเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับเพลงมึงปิดอยู่ในผับกูดูชาตำรวจเลยไม่จับตอนเด็กกูฟังเพลงหีระเบิดตอนโตมากูทำลำโพงระเบิดลำโพงระเบิดในผับลำโพงระเบิดในผับลำโพงระเบิดในผับ